ขอ่านนะครับปวดนะร้อนนะครับหรือว่าหรือว่ารือ่เป็นาที่มีควอัดบนพ้นที่ใที่อยากนะครับราข้อ ไปข้างบนนะครับเป็นต้นฝั่งได้มีการบรรจุพระสารีริกธาตุไ้ด้านเวลาเธอไม่วน<ช><ด>